ชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ Water Leveling Notification via LINE Application Demonstration Kit ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การพยากรณ์และเตือนภัยน้ำท่วมเป็นมาตรการบรรเทาความเสียหายจากภัยน้ำท่วมล่วงหน้า ให้กับพื้นที่ที่เสี่ยงภัยและมีการจัดเตรียมการรับมือภาวะน้ำท่วม ซึ่งสามารถลดความเสียหายได้เป็นอย่างมาก และจากเหตุการณ์น้ำท่วมศาลฎีกาเมื่อปี พ.ศ. 2562 สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจากการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวกับเครื่องเตือนน้ำท่วม ทำให้ผู้วิจัยมีแนวคิดสร้างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ เพื่อทำให้ปั๊มน้ำสามารถทำงานแบบอัตโนมัติได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนไปควบคุมและยังสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ได้ ถ้าเกิดว่าน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดไว้ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อออกแบบและสร้างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ 2. เพื่อหาประสิทธิภาพของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ 3. เพื่อหาความพึงพอใจของผู้ใช้ที่มีต่อชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ขอบเขตของโครงการ 1. ชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์สามารถแจ้งเตือนระดับน้ำได้ 2 ระดับ คือ ระดับต่ำ 6 เซนติเมตร และระดับสูง 4 เซนติเมตร 2. ชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์สามารถ control ปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติได้ 3. ชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ต้องแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ได้ และต้องแจ้งเตือนจนกว่าระดับน้ำจะอยู่ในระดับต่ำ การแจ้งเตือนถึงจะหยุดการทำงาน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 1. ประชากรของการวิจัยได้แก่ ช่างเทคนิคประจำอาคารศาลฎีกา จำนวน 10 คน 2. กลุ่มตัวอย่าง ได้แก่ ช่างเทคนิคประจำอาคารศาลฎีกา จำนวน 10 คน ซึ่งได้มาจากตารางเคซี่และมอร์แกน วิธีการเลือกสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ นำไปใช้เป็นต้นแบบให้หน่วยงานใช้งานนำไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ 2. สะดวกต่อการใช้งานและง่ายต่อการบำรุงรักษา การออกแบบชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ แบบร่างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ การสร้างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการสร้าง 1. เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ 2. วงจรลดแรงดันแบบบัคคอนเวอร์เตอร์ 3. Arduino Nano 4. โมดูลรีเลย์ 5. Switching Power Supply 6. Pilot Lamp 7. Selector Switch 8. อะแดปเตอร์ 9. ตู้ control 10. อะคริลิก
ขั้นตอนการสร้างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอพพลิเคชันไลน์ ทำการออกแบบวงจรควบคุมชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอพพลิเคชันไลน์เป็นแบบบล็อกไดอะแกรม การกำหนดตำแหน่งเพื่อติดตั้งอุปกรณ์หน้าตู้ควบคุม การนำโฮลซอมาตั้งระยะขนาดรูที่จะเจาะและทำการใส่สว่านเพื่อเจาะรูตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ การติดตั้งอุปกรณ์หน้าตู้ควบคุมและภายในตู้ควบคุม การเดินสายไฟภายในตู้ควบคุม การประกอบอะคริลิกเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม โดยนำแผ่นอะคริลิกมาประกบเข้าหากันและใช้น้ำยาประสานอะคริลิกพร้อมทั้งยิงซิลิโคนกันน้ำรั่วซึม การเขียนโค้ดผ่านโปรแกรมอาร์ดูโน
ภาพโครงการชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอพพลิเคชันไลน์ วิธีดำเนินการวิจัยของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอพพลิเคชันไลน์ ขั้นตอนการดำเนินการวิจัย เริ่มต้น ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์และออกแบบชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ทดสอบ ปรับปรุง ประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ นำไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สรุป จัดทำรูปเล่ม และสิ้นสุด ผลการวิจัยของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอพพลิเคชันไลน์ ผลการประเมินความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของการออกแบบและสร้างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ที่ประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ พบว่า ความเหมาะสมมีค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ 4.16 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.65 ระดับความคิดเห็น มาก ความเป็นไปได้ค่าเฉลี่ยรวม 4.16 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.548 ระดับความคิดเห็น มาก ผลการหาประสิทธิภาพของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์พบว่า สถานะของการทำงานของหลอดไฟ สถานะของการทำงานของบัซเซอร์ สถานะของการทำงานของการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันไลน์ผ่านการทดสอบจำนวนทั้งหมด 10 ครั้ง ผลที่ได้คิดเป็น 100% และสถานะการทำงานของปั๊มน้ำผ่านการทดสอบจำนวนทั้งหมด 10 ครั้ง ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 28.99 วินาที ผลการหาความพึงพอใจชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ค่าเฉลี่ยรวม ค่าเฉลี่ย 3.68 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.566 และระดับความคิดเห็นอยู่ในระดับมาก วิดีโอสาธิตการใช้งานของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ หลักการทำงานเบื้องต้นของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ คือ เราจะตั้งไว้ที่โหมด auto ถ้าระดับน้ำอยู่ในระดับ low ปั๊มจะไม่ทำงาน แต่ถ้าระดับน้ำอยู่ในระดับ high ปั๊มจะทำงานอัตโนมัติ และแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์จนกว่าน้ำจะอยู่ในระดับต่ำและปั๊มจะตัดการทำงาน สรุปผล อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ การสร้างและออกแบบชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ผลการออกแบบและสร้างชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญพบว่า ด้านความเหมาะสมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.16 ความเป็นไปได้อยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.16 การหาประสิทธิภาพชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ผลการศึกษาประสิทธิภาพของชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ จากการทดสอบจำนวน 10 ครั้งของการทำงานของชุดสาธิต ผลของสถานะหลอดไฟ ผลของสถานะการทำงานของบัซเซอร์ ผลของสถานะการทำงานแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันไลน์ ผ่านการทดสอบจำนวน 10 ครั้ง ผลที่ได้คิดเป็น 100% จากการทดสอบจำนวน 10 ครั้งของการดูดน้ำของปั๊มน้ำ ใช้เวลาในการดูดน้ำที่ค่าเฉลี่ย 28.99 วินาที ความพึงพอใจชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ จากแบบสอบถามความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 10 ท่าน ชุดสาธิตควบคุมระดับน้ำแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะทั่วไป 1.1 ควรติดตั้งการบอกค่าหน่วยมิลลิลิตร 2. ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป 2.1 เพิ่มฟังก์ชันในการต่อใช้งานเข้ากับปั๊มดูดน้ำจริง